เฮ้ยไอ้จอทู
เฮ้ยอย่าหนีเว้ย
เฮ้ย มึงอะ กูเรียกมึงตั้งนานทำไมไม่หยุดวะ รู้ไหมกูเหนื่อยยาสองล็อตที่แล้วอะมันก็อยู่กับมึง มึงก็ยังไม่ไปให้เขา นี่ก็อีกล็อตหนึ่ง มึงไปจัดการให้เรียบร้อยนะเว้ย
เขาอยากเลิก
เฮ้ย ถ้ามึงเบี้ยวกูอีกครั้งนะเว้ย กูไม่เอามึงไว้แน่ มึงจำคำกูไว้นะเว้ย
ไปเถอะพี่
กูสงสัยมึงอยู่แล้ว ไอ้จอทู
ไม่นึกว่ามึงจะเลวขนาดนี้ ไป ไป หายแน่วันนี้ ไป โอ้ย
พ่อใหญ่ใจเย็นๆพ่อใหญ่
มีอะไรกัน
มันค้ายาทำไม
โอ้ย ใจเย็นครับผู้ใหญ่
จริงเหรอจอทู
เขาไม่ได้ตั้งใจ เขาโดนบังคับ
บังคับเหรอบังคับ
ใจเย็นๆเดี๋ยวผมคุยเอง ใจเย็นๆ
เฮ้ย
อันนี้มา จอทู ใครเป็นคนบังคับแก บอกฉันได้ ปลัดสันติใช่ไหม แล้ว แกมีหลักฐานไหมว่า ปลัดสันติเป็นคนบังคับแกให้ขายยา
มีอยู่ที่
จอทู จอทู
นาย รอผมด้วยนะ
ล้มทุกครั้งฉันก็จะยืน ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ